3. การสังเกตอย่างมีสติ 4. การเรียนรู้ผ่านกระบวนการและกิจกรรมหลากหลาย 5. มีน้ำหนักเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานอย่างลึกซึ้งและเกิดจิตสำนึกได้ เห็นไหมคะ การศึกษาเหล่านี้มันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ 5 ตัว ถ้าการศึกษาไหนทำให้เกิดปัญญาเกิดการตระหนักรู้เกิดการมีสติและเกิดการไปพัฒนาต่อยอดได้ ถือว่าเป็นการศึกษาที่มีประโยชน์ อย่างเช่น อ่านพร้อมกันสิคะเห็นหน้า สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ไหม คนมีการศึกษาเราเคยสอนไหมว่าให้มีปัญญาคือรู้จักปฏิบัติต่อชีวิตของตนเองเมื่อไม่รู้จักปฏิบัติต่อชีวิตจิตใจของตนถึงจะเรียนมามากเท่าไหร่ก็แก้ปัญหาของจิตใจไม่ได้ นั่นหมายความว่าการศึกษาจะต้องประกอบด้วยปัญญาโอเคต่อไปปัญญากับการจัดการอารมณ์ความฉลาดในการจัดการอารมณ์ อารมณ์ของคนมีอยู่3ระดับ อารมณ์อะไรคะ เรื่อยๆโซโซ อารมณ์สีเหลืองกูดนะคะอารมณ์สีเขียวสดชื่นแจ่มใสเบิกบานมันจะมีอารมณ์อันหนึ่งที่เป็นอารมณ์เฉยๆอารมณ์เฉยๆตรงนี้จะไม่มีทั้งสุขและทุกข์นะคะอารมณ์ตัวที่สองจะเป็นอารมณ์ดีอารมณ์ตัวที่สามจะเป็นอารมณ์กระปี้กระเป๋า ดังนั้นตัวสีแดง มันจึงเป็นตัวที่เราจะต้องจัดการเพราะมันเป็นอารมณ์ที่ก่อไม่ให้เกิดปัญญา เพราะอะไรคะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรามีอารมณ์โกรธเติมความโกรธเติมความไม่พอใจขึ้นมาสิ่งที่เราจะจัดการอารมณ์ของตนเองไม่ได้คืออะไรคะ ทะเลาะเบาะแว้งตบตีเตะต่อยนะหรือแสดงทารุณกรรมต่างๆออกมาทางกายวาจาและใจนี่คือแค่อารมณ์โกรธตัวเดียวนะมันแสดงได้เยอะแยะขนาดนั้นดังนั้นเราจะต้องจัดการอารมณ์นะของตนเองด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ ปัญญากับการจัดการอารมณ์ ปัญญากับการจัดการความคิด อภิปรัชญาแล้วการที่เราจะไปจัดการอารมณ์ได้เป็นเพียงปัญญาระดับ อะไรคะระดับสูงอยู่แต่ถ้าปัญญาในระดับสูงจะต้องสามารถที่จะไปจัดการกับความคิดของตนเองได้เคยเห็นไหมคนดีๆแต่คิดกับคนอื่นเรื่องแต่เรื่องไม่ดี อย่างเช่นที่พราหมณ์โอ้อยู่วัดมาตั้ง30 ปีแต่ใจของตนเองคิดถึงแต่เรื่องคนอื่นน่ะไม่ดีเลย ไม่ดีเลยอย่างเงี้ย ทั้งที่เราเป็นคนดีนะแต่ทำไมความคิดของเรามันจึงไปคิดถึงแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่นดังนั้นมันจะต้องเป็นปัญญาระดับสูงที่จะต้องมองเห็นว่าความคิดแบบนี้เป็นความคิดไม่ดีไม่ก่อให้เกิดดังนั้นคนมีปัญญาจึงจะต้องพยายามในการจัดการความคิดเช่นนี้นั่นเองนะคะ มันจะมีกระบวนการทางสติปัญญาอยู่3กระบวนการซึมซาบประสบการณ์การปรับโครงสร้างสติปัญญาและความสมดุลในความคิดของตนเองมันจะมีกระบวนการของมัน เรามาดูหัวสมองกับการทำงานว่าทำไมความคิดของเรามันจึงมีปัญหาความคิดทางซ้ายกับความคิดทางขวาเรามาดูความคิดทางซ้ายกัน ความคิดทางซ้ายสมองข้างซ้ายเนี่ยวิทยาศาสตร์เขามองยังไงวิทยาศาสตร์เขามองมันมีโครงสร้างที่วิเคราะห์ออกมาได้ประมาณ5ตัว 1สมองข้างซ้ายมันหนักกับการ มนุษยสัมพันธ์จินตนาการ ความเคลื่อนไหว แล้วก็ไวต่อเสียงดนตรีแล้วก็มีมิติในการสัมพันธ์ในเชิงต่างๆได้ ตัวนี้คือสมองข้างซ้ายหนักไปทางศักยภาพในการอีกเรื่องหนึ่งพอมาดูทางขวา มาดูทางขวาสิเข้าใจตนเองมีตรรกะนะใช้กล้ามเนื้อแล้วก็การแยกแยะ นะ ปัญญาด้านภาษาปัญญาด้านธรรมชาติวิทยา ถามว่าระหว่างตัวซ้ายกับตัวขาถ้าตัวไหนเป็นตัวที่ทำให้เราคิดมาก มันจะเกิดจากตัวไหนคะ สมองทาง ขวา เพราะหนึ่ง ไอเนี่ยมันบอกว่ามันเข้าใจตนเองแต่เรากลับเป็นคนมีปัญญาที่ไม่เข้าใจตนเอง